ป๊าด โอ้ น้ำลายแตก ฮ้อน สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้มาพ้อกับสาวจอมชวนแซ่บคือเก่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้ข้อยสิพามากินส้มหมากเม่าพี่น้อง บ้านสุเจ้าเอิ้นหมากเม่าคือกันอยู่บ่จ้า นี่บ้านสาวจอมเอิ้นหมากเม่า หมากเม่าตากบ มันตา มันหน่วยใหญ่ สาวจอมเลยเอิ้นหมากเม่าตากบแล้วจ้า หมากเม่าตาเขียดก็ชนิดหนึ่งหน่วยน้อยๆจ้า พี่น้อง บ่ได้พ้อกันโดนแล้วจ้า สาวจอมเพิ่งสิบ่สบายพี่น้อง เพิ่งสิส่วง เพิ่งสิส่วงไข้จ้า นี่พี่น้องก็เลยสิพาสาวจอมมากินส้มหมากเม่าพี่น้องมื้อนี้ ภาษากลางจักเพิ่นเอิ้นหมากอิหยังเนาะจ้า สาวจอมก็บ่ฮู้จัก แต่เอิ้นแต่ภาษาอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ หมากเม่าตากบตาเขียดนี่ล่ะ พี่น้องพุ้นน่ะ มา มาจ้า ส่วงวะน้องเอ้ย จ้ะ น้ำจิ้มกับปลาแดกราดจ้ะพี่น้อง <coughs> เสียงก็ยังบ่อันนั้นอยู่ ยังบ่คืนสภาพอยู่พี่น้อง เสียงก็ยังอยากสับๆอยู่ อันนี้มันดกจ้ะ ต้นนี่มันเลย ลูกมันบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ บางต้นอันลูกบ่ดกปานใดก็สิใหญ่กว่านี้จ้ะ พี่น้อง ข้อยก็บ่สบายเป็นเกือบ 2 อาทิตย์อะรุ่นเนาะ ก็คึดฮอดพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แนวกินได้ก็คือนี่ล่ะ หมากเม่า ช่วงข่อย แซ่บจ้ะ บางคนเขาเจ้าเพิ่นก็สิตำเอาเนาะพี่น้อง <coughs> ต้องมาขอโทษหลายๆจ้ะ ยังบ่เซาดีจ้ะ ไข้หวัดงวดนี่แฮงอีหลีจ้ะพี่น้อง บางคนเขาเจ้าเพิ่นก็สิตำใส่อันหมากกล้วยเนาะจ้ะ ตำใส่กล้วยใส่อันมะเขือเหลืองเนาะจ้ะพี่น้อง ก็แซ่บ แต่ว่าสาวจอมอยากกินเพียวๆแบบนี้เด้อพี่น้องพุ้นน่ะ สาวจอมก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดไวน์ได้บ่จ้ะหมากเม่า เพิ่นต้องเอาไปเฮ็ดไวน์แหละเนาะจ้ะ ถ้ามันสุกเนาะจ้ะ พี่น้องพุ้นน่ะจ้ะ จางปาก เหงื่อแตกแล้วจ้ะ น้องมาเด้อจ้ะ แซ่บ ปิดสดๆจากต้นจ้ะ ปิดมาใหม่ๆว่าหั่น น้อง แซ่บจ้ะ แบบนี้เลยจ้ะ น้องพุ้นน่ะจ้ะ ตักน้ำจิ้มราดแบบนี้จ้ะ พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้ติดไข้หวัดก็ รักษาสุขภาพจับเจือเด้อพี่น้อง พยายามอย่าให้ติด เมื่อยอีหลีจ้าไข้หวัดงวดนี้ สาวจอมเป็นวูบจ้ะพี่น้อง ได้หามส่งโรงพยาบาลพุ้นเด้ บ่แม่นธรรมดาจ้ะ พี่น้องแซ่บ นี่พี่น้อง ขอกับฝากไว้ในเด้อพี่น้อง ยังกินอิหยังบ่ได้หลายจ้าพี่น้อง กินได้แต่ส้มนี่แหละ กินกันยังบ่แซ่บปานใด อันพวกกินข้าว พวกกินอันตำ พวกอันนั้น กินแซ่บแต่กะแต่ส้มพี่น้อง ก่อนสิไปสาวจอมก็ฝากในเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวจอมในเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า